กลับด้วยนะทุกคนแล้ววันนี้เราจะมา เล่นเกม My Singing Monster ทุกคนหลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเล่น My Singing Monster มานานครับ วันนี้ไม่น่ามีอะไรมากวันนี้ก็น่าจะเป็นแค่คลิปสั้นแล้วก็ใช่ วันนี้เป็นวันที่เศร้ามาก ทุกคนดูนี่นะครับก่อนเอาละเดี๋ยวผมขอเตือนก่อน เพราะว่าที่ตอนนี้ที่เพราะพื้นที่เต็ม เราเฮ้ยนะเฮ้ยนะ ทุกคนรู้ว่าทำไมถึงผมเห็นแลแลมันเลเวล15เพราะว่าคุณก็รู้ดี เอาอีกตัวหนึ่ง มา 15แล้ว และคุณรู้ครับรู้เลยไหมครับ โอเค เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วกูเจออีกแล้ว นี่ ทุกคนดูนะครับ นี่คือเกาะ gold Island ที่ผมมี เกือบจะครบตัวแล้ว และตัวนี้ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่ผม จะปลุก Wubbox แรป และใช่ common ตัวสุดท้ายก็คือ Wubbox แล้วก็ seasonal นี่เหลือแต่ไอ้ common rabbit เอ้ย มา ก่อนที่ผมจะเอาไอ้พวกเนี้ย ยัดเข้าไปในกล่อง Wubbox ผมจะฟังเพลง เกาะ gold Island เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะใส่มันเข้าไป ผมกดอีก3 2 1
Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yay. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yo. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yay. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yo. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yay. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yo. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yay. Yippity-yay, yippity-yay, yippity-yo.
เฮ้ยจบแล้ว โอเค แล้วก็จะมาทำขั้นตอนพิธีสุดท้ายแล้วทุกคน เอาไอ้พวกนี้ใส่ไป นี่คือฝั่งที่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันคือ rare seasonal sugar boot แล้วก็ epic นี่ epic สองตัว แล้วก็ rare แล้วก็ rare seasonal อันนี้เป็น common ไง เฮ้ย ไม่อยากใส่เลยมันคิดดูดิมันใช้เวลาขนาดไหน1 เดือนอะ1 เดือนเต็มๆเลยอะกว่าที่จะได้พวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ก็รวมนี่รวมรวมอะ2 เดือนเลย มา เดี๋ยวผมอยากให้ ผม คุณเจมส์มีอะไรจะพูดไหมครับ
Dum dum dum. Dum diddly dum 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 dum.
นั่นเลยคือจบที่ฉันคงต้องไปแล้ว ครบแล้ว แล้วก็ <sighs> all this monster ดูหนัง monster พวกนี้สิ พวกเขาอยู่อย่างสงบ ว้าวแล้วก็มา เริ่มเลยดีกว่า Wubbox แล้วครบแล้ว common ยังเหลือแต่ไอตัวไม่ปิดเป็น seasonal วันนี้พวกนายจะคือ Wubbox ฉันคือ Wubbox Gold Island เข้าใจไหมเนี่ยโอ้โห เอาละยินดีต้อนรับสู่ Gold Island นะ Wubbox โอ้ไม่ได้ตื่นมาตั้งนานโอ้ดีใจจังเลยเนี่ย ขอเต้นหน่อย ทั้งดีจริงๆ เอาว่าเรามาฉลองด้วยการจัดเลยดีกว่าจากพื้นที่ อันนี้จริงเดี๋ยวค่อยจัดก็ได้ โอเค มา โอ้โหโอ้โหเพชร50อัน โอ้โหหิว ตอนนั้นก็ไม่ค่อยนั่น มันก็ยังดีอ่ะดีกว่าไม่ได้อีก บุกะบุกะ บุกะบุกะ โอ้โหโคตรสามารถโอเค ในสุดเราก็โอ้ มันว่างเปล่ามาก บุกะบุกะ บุกะบุกะ ใช่เดี๋ยวผมต้องพาเจ้าตัวนี้นี่ตัวนี้ โอ้โหกูเศร้ากูท้อ มาไอตัวนี้ ไอตัวผึ้งหรือบีนี่แหละไปอยู่อีถึงเรื่องไอแลนด์ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า มา ไอตัวนี้เพิ่งอยู่ไม่กี่วันเองมันก็จะไปก่อนนี้แหละเอามาไปไม่ต้องพูดมากไปเลยชิวๆอ๋อมีอ๋อวางไข่อยู่นี่ ไง โอ้ใช้นี้แป๊บเดียวตังหายหมดเลยเอ้ย ใช้อะไรให้เป็นประโยชน์ดีอะ ตรงนี้ก็มีเหลือน้อยมากแต่ก็เอาไว้ให้กับอะไรดี ให้กับคนที่สมควรที่จะ ได้ไปอยู่เกาะโกยอีกครั้งหนึ่ง ผมยังไม่มีคุณ อีกก็ด้วย อีกตัวนี้ก็ด้วย โอ้โหหายหมดไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยไม่เหลืออะไรให้กูทำเลย อย่างน้อยมันก็เหลือนี่ให้โอ้โหไม่มีน้ำอีก เฮ้ยพื้นที่เหลือกี่โอ้โหเหลือเยอะ It's cold outside, yeah, I guess so. It's cold out, yes, why not, huh? ปุงชกลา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  Yes, I'm dead. It's not yeah. Solution เปิด I'm dead. โอ้หนังสือฟนาโอสกิบี้ทนเลยสกิบี้ดอบดอบดอบ yes yes สกิบี้ดอบ ลาลาลา มาอย่างน้อยก็มีอะไรอยู่อะ ฮะมีอะไรนี่ อ๋อเรียบร้อยไอ้นกของมันนั้นไม่ได้ทักทายเพื่อนมัน โอ้ โอ้ โอ้นกมึง จูว่า เฮ้ยนะนะเฮ้ยนะนะเฮ้ยนะ เดี๋ยวว่าอยู่ อยู่อยู่อยู่ตุยตุยมาตุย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 มาตุยตุย ปะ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  อีบีดีโอ อีบีดี อีบีดีโอ มา อีดิวไอแลนด์ ผมต้องเสียเงินไปเยอะมาก กับก่อนนี้ใช่ไหมเนี่ย กูว่าแล้วโอ้ เนี่ยนะ อยู่เนี่ย มันสั่งเจ็บปวดเหลือเกิน กูใช้ไปถึง10 วิได้ไหมเดี๋ยวหมดก่อน ผีฟันเฟืองเหมือนเดิมเช่นเคย ผีฟันเฟืองเฮ้ย เอามากูได้เยอะ ผีไหมผียังมีอยู่เจ๋ง ผีฟันเฟือง โอ้โหกูใช้ไม่ถึงวิ ยังไม่ใช่ ไอ้เหี้ยขนาดไหนวะเนี่ย มันไปแวะขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดกูยังอึ้ง เหี้ย กูยังอึ้ง กูเบื่อเกมนี้ และกูชอบเกมนี้ ไม่กูเบื่อต่างหากเอ้ยกูชอบต่างหากเอ้ยไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็นี่ ตัวใหม่ที่เรากำลังจะได้ ในพรุ่งนี้อะกี่ทุ่มวะ1 ทุ่ม2 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณ 5 ทุ่มพรุ่งนี้ เอ้ย มา โอเคมา เด็ดเด็ด ต้องปี๊บ ครั้งสุดท้าย คุยใครไหมคุยใครไหม ดูค่อยไปดูหลังมาดูก็ได้ หลังมาดูจบ แล้วก็ วันนี้ไม่น่ามีอะไรวันนี้ น่าจะหมดแค่นี้แล้วล่ะ กลับเลยกลับเลยกากลับเลยกลับเลยฮูนั่นแหละ เฮาเฮาเฮา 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 กลับเลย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 ฮูนั่นแหละ บูกาบูกา บูกาบูกากากา กา กา กากากลับเลยกลับเลยกากลับเลยกลับเลยกากลับเลยกา อ๋อจะผมบอกผมมีนี่เลแล้วนี่ผมมีเล่อู้เล่อู้ใส่กล่องเลยยองเลยยังไม่มีเล่ยังไม่มีเล่วูบล็อกเลย ถามจริง มา เอาไปกับเบลบอกเลย อยู่กับตัวเลยอยู่กับตัวเลย นี่อยู่กับอันนี้ เดี๋ยวผมลองออกหาดู แล้วลองใส่เข้าไปอีกทีนึง เดี๋ยวผมลองให้มีตาดู พอ จบคลิป ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ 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 มา อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น นี่ I want to change อยากเปลี่ยนเป็นอะไรดีอยากเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่กูขอไม่แก่ งั้นไม่เปลี่ยนดีกว่ามันเสียเวลา เย้สาวทำไปแล้ว เอ้ยตอนนี้ผมมี relic นี่ผมมี relic เยอะจนพอที่จะซื้อนี่นั่นแหละไอตัวเนี่ย ตัวนี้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  จบคลิป ไม่น่าอะไรมาก จบ โอเคไอสปอน ช่วยพูดอะไร ก่อนก็จบคลิปหน่อย ไม่วะมันต้องเป็น Wubbox ต่างหาก Wubbox อ๋อใช้นี้ไปด้วยลืม แล้วพวก Wubbox มีอะไรจะพูดไหมก่อนจะไป ก็จบคลิปก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตรงนี้นะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากเลยเพราะว่าผมได้ตื่นมาจากการหลับไหลนะครับ ใช่ แล้วก็เจอกันเจอกัน เจอกันนานเจอกัน เอเวอร์โล เดี๋ยวขอลองฟังเสียงไอคอมบอกหน่อยว่าเป็นยังไง แค่นี้ แค่นี้